สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับโรงเรียนเกษตรกรนะคะ วันนี้เราพามาลงแปลง
การตรวจและการวิเคราะห์ของเราต้องแบบนี้นะคะ ก็คือต้องหาดูให้หมดว่าเราเจออะไรบ้าง
นี่นี่มันก็จะมีหนอนนะใบใบมันจอดนะ
อ่า ประมาณนี้แมลงปอเราเจอถูกไหม
ใบหมอใบขาดนี่น่าจะเป็นไอ้ไอ้นั่นอะ
เมื่อกี้แมลงปอวิ่งผ่านหนึ่งตัวค่ะ แมลงปอ
แมงวีใบขาวอะ
อ่า แล้วบ้านโน้น บ้านโน้น บ้านโน้นเป็นเป็นแล้วใช่ไหมภูมิดูให้อยู่ใช่ไหม
สะอาด
ฮะ
ฝั่งนี้สะอาด
โอ้ใช้ผงซักฟอกง่ายเลยฝั่งนู้นอะ
สะอาดใช่ไหม เอาเลยค่ะ เอาให้ครบสิบจุดนะ ครบสิบจุดเป็นอันขึ้นได้นะคะ แค่นั้นเองนะคะ ไม่เจอหนอน ไม่เจออย่างอื่น อ่ะแมลงปออยู่หนึ่ง เมื่อกี้บิน
แมงปอธรรมชาติ
แมงปอคือนี่ค่ะ อ่า ธรรมชาติหนึ่ง เราเจอเขาคือหนึ่ง เขาไม่อยู่กับที่ให้เรานี่อยู่แล้ว อันนี้คือหนึ่ง โอเค ไปใหม่ อ่ะ ไป เราต้องสำรวจให้ทั่วแปลงอะค่ะ พูดง่ายๆเลยอ่ะ ให้ครบสิบจุดนะคะ อ่าแมงมุมหนึ่ง เมื่อกี้แมงมุมหมาป่า หนึ่งนะคะ
หลายอย่างเนี่ยแมงมุม
หนอน ถูกไหม
การสำรวจสถานการณ์การระบาดศัตรูพืช เกษตรกรควรสำรวจแปลงนาในทุกๆ เจ็ดถึงสิบ วัน ทุกระยะการเจริญเติบโตของข้าว เพื่อประเมินสถานการณ์การระบาดของศัตรูพืชและศัตรูธรรมชาติ นำไปสู่การเลือกวิธีการจัดการอย่างเหมาะสม การสำรวจแปลงนาจะสำรวจ สิบ จุด ในการเดินสุ่มสำรวจนั้น มีทั้งการเดินแบบทแยงมุม การเดินแบบซิกแซก การเดินแบบกระจาย ซึ่งเกษตรกรควรมีการกระจายที่สม่ำเสมอ ครอบคลุมทั้งแปลง เดี๋ยวเรากำลังจะกลับไปวิเคราะห์กันต่อนะคะ ว่าที่เราไปลงแปลงกันมาแล้ว พบอะไรกันบ้าง
แปดด้วยนะครับไอ้ฝั่งไหนตัวดีฝั่งไหนตัวร้าย
มาฝั่งไหนตัวดีแมลงเต่าทองตัวดีหรือตัวร้ายคะ
แมงมุมขายาว แมงมุมขายาว
มึงขายาวอยู่นี่เขียนแล้ว
เห็นยัง
เดี๋ยว ตัวดีหรือตัวร้ายแมงมุมขายาวตัวตัวดีอยู่นี่
ตัวดีตัวดี
ตัวดีอยู่นี่ ตัวดีมานี่ค่ะ ตัวดีมานี่ อ่า
แล้วตัวนี้ตัวอะไรเนี่ย
อันนี้
ผีเสื้อ
อันนี้ อันนี้ผีเสื้อตัวเต็มวัย
หนอนกอ
อ่า อันนี้ อันนี้ อันนี้หนอนกอ
อ่า
อันนี้หนอนม้วนใบอันนี้
หมอนบนใบ
อันนี้คุณยาย
เขียนไปด้วย
อันนี้คือตัวเต็มวัย
สีน้ำตาลผีเสื้อสีน้ำตาล
อ่า เนี่ยนะคะ ใบขาวนะ หนอนม้วนใบนะคะ ตัวนี้นะ ที่เป็นใบสีขาวๆนี่คือตัวเต็มวัย
เขียนไปแล้วไง
ตัวนี้คือหนอนกอ ให้เรารู้นะคะ ว่าถ้าเห็นตัวสีขาวเนี่ยคือตัวเต็มวัยของหนอนกอ เนี่ยนะ
พร้อมที่จะวางไข่แล้วเนี่ย
อ่า เนี่ย เนี่ยคุณลุง เนี่ยนะ อันนี้คือตัวเต็มวัยนะ
อันนี้หนอนกอ
นี่คือตัวเต็มวัยนะ ผีเสื้อนี่คือตัวเต็มวัยเขา
นี่อีกตัวนี่หนอน
พัฒนาการมาเป็นแบบนี้
ตัวนี้นี่หนอนมันใบ
เทียบดูนะคะ เจอตัวอะไรที่ลักษณะคล้ายๆกับในนี้ให้มาดูว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ให้มาดูว่าเขาเรียกว่าอะไร เจอไหมคะ เจอแมลงที่เป็นกลุ่มแบบนี้ไหม
เนี่ย
เจอไหม
การเรียนรู้แบบโรงเรียนเกษตรกร ให้เกษตรกรเป็นศูนย์กลาง เน้นการเรียนรู้จากการฝึกปฏิบัติ เพื่อให้เกษตรกรคิดเป็น ทำเป็น โดยดำเนินการในสถานที่ปลูกของเกษตรกรอย่างต่อเนื่อง ตลอดฤดูกาลการเพาะปลูก เกษตรกรรวมกลุ่มกัน เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ช่วยกันคิด วิเคราะห์ หาทางเลือก และตัดสินใจร่วมกัน โดยมีเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตร หรือวิทยากระบวนการเป็นพี่เลี้ยง ให้คำแนะนำปรึกษา